ถือหรอบ่ถือบ่ ยัง โอ้ย นี่ เราลงไหม ลง ลง เดี๋ยวก็มาถือ ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับผม หาอยู่หากิน บ่ได้มาใส่กบได้ครับพี่น้อง อุ้ย หำดึง ดึง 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 เออ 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 อุ้ย รู้ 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 พอดีเอา เอาลงไป ลงไป เออ <coughs> โอ้ กำลังอ้วน <coughs> พอลืมใส่ขากล้อง มาเนาะ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง พาลูกชายมาตกเบ็ดครับผม บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาครับผม เริ่มเป็นป่าเป็นดงต้นไม้ขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง ได้ปลาแล้วครับ เฮ้ย สุดยอด ไอ้อีกตัวหนึ่งครับ บรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้อง ตกเบ็ดครับ เด็กตัวละพี่โอม
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับบ่ โอ้ เอามันๆ เด้อ ให้เบิ่งยกเหยื่อขึ้นเบิ่ง โอ้ย ตอดยัง ตอดวะ ใส่เหยื่อในหมูครับผมพี่น้อง เฮ้ย เหมือดดีแล้ว เอาใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อ
แต่นึกว่าเหยื่อยังเหลืออยู่เลย
หาแล้วว่ามันคือบ่อนี่ นี่ใส่ให้ นี่เหยื่อในหมูครับผม พอสิมันๆ เนี่ย
หมูแช่แข็ง
ปลาดุกนาครับผม ช่วงนี้กำลังอึดเหยื่อ ให้หัวอาหารกินเรื่อยครับ เอาหำโยนลงไป เดี๋ยว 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 ก่อดีกัน มาครับ น้องโอมครับผม อู้ มาแล้วครับ เอาไป โยนลงไป
อยู่กลางสระ ตัวที่กระโดด
ได้ไปละตัวหนึ่งครับ มานั่นแหละ มันมาแล้ว เออ หาอยู่หากินหมานบ่ครับผม เบิ่งครับ เบิ่งในคันเบ็ดครับผม ย้อนแสงเลยครับพี่น้องเอ้ย นั่งส่องขีดตะเวนครับผม ขีดตะเวนกันแล้วตกดินครับ ปลาดุกนี่ได้เอาไปเฮ็ดหยังกินดีเนาะพี่น้อง นั่นนะ อู้ย เอาแล้ว เอาแล้วครับผม คันไปจมแล้ว
มือมันสั่นเลย
ดึงแฮงว่า ไปเอาพ่อมันเอาเหยื่อไปกินอีกแล้วอะ โอ้ย
เกือบขาด
มันสวบเอาแต่เหยื่อกันไป เกิดปะครับ โอ้ย มันสลาดครับปลาดุก มันดึงเอาแต่ปลายเหยื่อ
คือบ่มาต่อทีละ
อู้เหงื่อไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเอาใส่เหงื่อไหมครับผม
เร็วแฮง
คอยลุ้นกันครับเหงื่อเนื้อหมู อู้จะเป็นฟองน้ำแล้ว พี่น้องเอ้ยแสบตาเลยครับ ดึงบ่ดึงบ่
ก้มหน้าไว้ก่อนเอ้ย
นั่นแม่นบ่
แม่น
เอาดึงเอ้ยเยอะ
มันดึงหลอกเลย
เอามันบ่ได้ดึงหรอกเรามันดึงอีหลีแหละ
หมอมันดึงแล้วก็ปล่อยไหม
ดึงแล้วปล่อย
ตอนแรกนึกว่ามันกินเหรอ
บ่ เอา ดึงแล้ว หลุดอีกแล้ว
อีกแล้ว
มันแง่เงาวะเอามันดูดเงาดูดป้ายมันสลัด
ต้องเป็นก้อนกลม
มันดูดป้าย นั่น มันสลัด
ๆใช่ให้เป็นก้อนกลมๆใดก็ดี
เบิ่งมันพี่น้องมันสิถือว่า แดดตกพอดีเด็ก มันยังรุนมวนครับ ดึงปลายมันยกเงือบ้างยกเงือบ้าง เอาลง
แต่เนื้อมันเหลือมเหงาอ่ะ
พอ
มีหอยกาบทางนี้บ่
บ่ ยกปลายเบ็ดขึ้นหน่อยนึง อ๋อ
เหมือนสิตอด ตอดบ่
เอา หลุดอีกแล้ว เอาลงไหมเอาลงไหมเอาลงไหม
หลายรอบแล้วพอสิถึงสิขึ้นจากเนี่ย
มันกัดปลายมันคือว่า
พอสิถึงบกแล้วมันก็หลุดเลย
โอ้ครับพี่น้องปลายังเข้าลุ้นกันเบิ่งครับ
จนได้กันบุกปลาโคมไปเลยกินปลาซิวอยู่ มันคงบ่อดอยากดอกมีปลาซิวอยู่
บ่ อดอยากบ่
มันคงบ่หิวดอก
ปลาดุกก็กินปลาซิวได้
ปลาซิวเพียบ
พี่น้อง
กระตุก
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องยามค่ำยามแลงครับผมขี่ตะเวนกระตกดินหาอยู่หากินกันไปครับผม ได้ก็กินบ่ได้ก็บ่กินอันดึกแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวให้มันดึงเต็มที่ครับ
ให้ดึงจนมิดเป๊ะ
แม่มันรองี้เข้าหมดแล้ววะน่ะ หมดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวปั่นไปกลมๆเนาะ
ผัดสองชั้นไปเลย ให้มันดึงกัน
เดี๋ยวพอพับเอง
พับสี่ชั้น แล้วเอาตอนนี้ไปกิน
พอต้องเห็ดกลมๆเลยฮะกลมๆเลยเอามา มันจะมาหลอกกินแต่เหยื่อกัน
ตอนยาว ต้องเอาปลายมันไหมพอเอาปลายมันไปเสียบเข้าไปข้างในบ่ให้มันหลุดออกมา ว่างั้นเดี๋ยวมันดึงได้
นี่นะ นี่
จังสีและ ดึงบ่ได้แล้วปลาดุก ไอ้ปลาดุก
เอา ฉลาดปานไหนมัน
จ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้
น้ำเด็ดตรงนี้น้ำครับผม เรือมพาพาบเลยนี่ ขี้ตะเวนย้อนแสง ตกปลายำเย็นยำแรง คันเบ็ดโค้งโกง อย่าผมดึงขึ้น <coughs> เอาลงเก้าเลย
เก้า
ดูตรงนี้ใส่ไปใส่มา มันอยู่นี่ไรหรอกว่า
ปลาดุกแล้ว
ให้มันกลืนไปเลยปล่อยมันไป
ปล่อยไปอย่าเพิ่งดึงขึ้นบอกให้มันหลากยาวก่อน
ก็ว่ามันคือว่ามันดึงเอา ก็ว่ามันสู่เบ็ดแล้วใช่ไหมเขาก็ดึง เรื่องบ้านมัน เอาปลายมันขึ้นมั้ง หน่อยนึง เนื้อน้ำเนื้อน้ำ นั่นแหละ โอ้หลุนกันมวนๆกันไปน้องมัน เป็นตัวอะไรปลาตัวนี้ มันกำลังดึงอยู่ครับ มันเข่าเบ็ดปากมันพันอมครับ พอได้ไปปิ้งนะเนาะพี่น้องเนาะกินกับข้าวห่อนๆเลยครับผมโอ้ พี่อมว่ะ
ไม่กินหัวเทียวอ่ะ ต้องเอาเหยื่อไปรออีกวันนี้ ต้องซับเหยื่อเป็นตอนหน่อยๆไปรออีก
บ่ว่า
มันก็ดึงว่าจะมากินพอเทียมไหม
กินบ่
มันก็กินมันตอดอย่างเดียวเลย ตอดอีกแล้ว ปู
ไป
โมโห เมื่อกี้มันกัดยังวะแล้วมันก็ลากไป พยายามดึงไปปลายมันพอมันดึงแหงให้เลย โมเมนต์เดียวมันอันนี้หรือเปล่าโอ้
ยังเว้ย โอ้ย น่าจูดเนี่ยจนหมด
มันกัด ไปปลาย
สลัดแล้วน้ำมันอ่ะ
ตอนนี้
ใส่ลงไป
ใส่เอา
เบิ่งฝีมือพี่โอมครับผมใส่ไป
ใส่บ่เป็น
นี่ไงที่ไหนถือบ่
ใส่บ่เป็น
ใส่เป็นที่ก่อนใส่ดี
มันอ่อนแห้งอ่ะ
เบ็ดมันบ่คมบ่หำ เรื่องรุดแค่
<laughs> สิรุดเหรอ
ดูใส่เองไหม โอม เพราะว่าเงี้ยใส่ไหมเบิ่ง เอ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วบ่ ถ้ามันดึงแห้งๆซิดซิดขึ้นเลย ได้สองตัวแล้ว ดึงเลยดึงเลย หลุด เท้าถ้ามันถ้ามันดึงสูดึงมาสั่นแล้วดึงแห้งเลย เดี๋ยวพอไปเบิ่งอันนี้ก่อน ครับพี่น้องอึ๊บ ปูเพิ่นบอกว่าพญาสิงห์จูดคันแท่หน้า พญาเลี้ยง จูดกระแท่ล้านหน้าแล้วมันใหม่ย่างหน้าเพิ่นว่า <coughs> ธรรมดาหยามันหลายเนาะพี่น้องก็ใหม่มาก โอ้ ไม่เป็นไรต้นตัวนี้ โอ้ย สดชื่น บรรยากาศยาม แรงครับผม ไม้จากต้นละ โอ้ก็มากี่ต้นดอก แม่นบ่ครับพี่น้อง เป็นดงเขาทาเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งพี่โอมตกปลาอีกคือเขาครับ ได้สองตัวสำนีบ่ พี่น้องครับ พอปิ่งบ่นะ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่
สามตัวขอให้ได้จะสามตัวนะพี่
พอได้ปิ่งเนาะ
แม่
ค่ำแล้วได้นี่ครับ
ค่ะ
ขีดที่เป็นตกดินแล้วค่ำเลยพี่น้องเลย ท้องฟ้า สลัวสลัวแล้วจำแรง
มันบ่กินเลยแต่มันตอด
หาเบิ่งเขาแล้วกลับบ้าน
มันมีฝนมาตกอีก
ดึงวะดึงวะ
บ่มันดึงอยู่ มันดึง แต่มันบ่ได้กิน
โอ้ดึงนะ
แม่ มันบ่กินมาเถื่อแม่ตัวนี้ลีลาให้
เดี๋ยวมันก็ดึง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อีหลีครับพี่น้องเนาะ เบิ่ง ทำได้ทำมันได้
ไกลๆนี่เลยพ่อเมื่อกี้เห็น อันนี้ที่มันบ่อนเนี่ยพ่อแล้วก็
ตัวไหน
เหมือนเห็นหางสะบัดไหม
มันดึงหางสะบัดมันอยู่ ขี้เกียจห้อง แอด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 บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม เออดึงแล้วดึงแล้ว พอต้องได้บ่โดนดอกครับ อย่าสั่นเบ็ดไปมาเด้อเอาไว้สั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ถึก ได้อีกตัวหนึ่งพอได้ปิ้งหน้าพี่น้อง ดึงแห้งแล้วก็ซิดขึ้นเลยแฮมดึงแห้ง คำปลาเหลื่อมเฮมานะ ได้กินแม่งอยู่ใต้ไฟหลอดนี้ได้ครับหลอดข้างบนหัวนี่พี่น้อง มีปูมีปลาพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ได้กินเรื่อยครับ คันมันมาตกก็ได้กินทุกมื้อครับ
เหยื่อมันหายขาวเลย
เบิ่งเอาใส่ไหมกัน
มันขาวไปเลยเหรอ
เหยื่อเนื้อหมูครับ
เหยื่อขาว
คำแล้วก็กันบ่ถือเขาก็กลับเลยคำล่ะ
เดี๋ยวอันนี้ตำที่ไทย
ขี่ไปหาเบิ่งเขา เบิ่งน้ำเนาะพี่น้องว่าจะได้
นะ ตอนสุดท้ายว่าถือกระจก
ยังไงครับผมตอนสุดท้ายบ่ได้กระจบนั่นพี่โอมา อย่าใส่เหยื่อยาวหลายเลยมันดึงแต่ปลายมัน สลาดแล้วเป็นด็อกเตอร์มาแล้วปลาแล้วนี่
ใส่ไปอย่างนี้
ได้ยัง
นะกำลัง ทำซ้ำ กินหัว ก็ใจ
เห็นปะ
พยายามสิเฮ็ดให้มัน บ่ให้ยาว ได้บ่นี่จังสิ
ได้เอาลงไป
ตอนสุดท้ายแล้ว ปลามาเพียบเลย
ดึงป่ะ ไปยาวๆสิดึงดีแล้ว
มันสิบ่ไหวนี้หรอ
บ่เฝ้าม่วงไปรอมัน ดึงจนเอาขายังไว้เลยเนาะผมเนาะ ผมจะม่วงไปรอมันดึงวะ มัวตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องผมขอเน่แม่จากตัวหนึ่ง เจ้าที่เลย เบ็ดบกคมเดี๋ยวมืออื่นพอเสียเบ็ดมาเออดึงแล้ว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 
จะขอเอาขอว่าขอ
แมน
มีแต่ขอใหม่อยู่ตัวที่ยังบ่ได้ใส่
บ่
หรือใส่อยู่วะโอ้ใส่อยู่นี่วะ ขับมาขั้นเบ็ดที่มันหักนะ ส่วนมากที่มีแต่ปลาตัวน้อยๆ
ตัวไหน
ปลาตัวน้อยๆมันมาไหวอยู่ข้างๆนี่ค่ะ เหยื่ออยู่นี่ อยู่ มันมืดบ่มันเลยบ่มา
มันมาอยู่ตรงกินสำนั่นแหละ
เอาคุณนะตัวใหญ่หวายอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ขึ้นบ่ ค่ำแล้ว
ขึ้นดีกว่า
ไปเบิ่งเขาเอาไปพี่น้องเอาสำนีแหละสองตัวก็ได้เอาเหยื่อมาเอาเบ็ดขึ้นไปที่โทก
เหยื่อบ่ต้องปลดหรอก
บอกมันสิถือป้าตาย เอาอันนี้มาเอาเหยื่อเอาหมูมากับมีดขึ้นมาครับ
เรือ
ไปเบิ่งเขา มาเออไว้นั่นแหละมาขึ้นมา ถือดีนะมีด
แล้ว น้ำนะพอเอาไปนำบ่
เอามามา
น้ำ
ถือดีถือดี
เปิดก่อน
มันสิลมทับมีด ได้สองโตกับพี่น้องไปเบิ่งเขามา <coughs> ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป หาอยู่หากินบนแผ่นดินนี้ หันนะหามน้ำส้ม กินแล้วเนี่ยนั่น น้ำส้ม
ลึกเลย
เอางวงกันเก็บงวงกันไป เก็บงวงตัวนี้ไหม
เอ้าขึ้นมา
นี่เอาไปเก็บไปใส่ตะเกียงรถไว้
ต้นนี้ลาย
มันเหลือซ้ำนี่แหละเมื่อละพี่น้องเอ้ย
เงาน้ำ นี่คนนี้
ดึงเลย
โอ้โหเอามันเป็นหนังยางมันไหลเลยนะ
ใส่แกงรถไว้
เดี๋ยว
ไป ทำนี้แหละ
คนนี้
พาไปเบิ่งเขาหาลังปลาไผ่งามป่ะ
เกือบตก ไทยไปนะ
รถไถ พี่ยังครับ พี่ตู ลูกเขยตะไหว ไป ไปเบิ่งเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ
มันตัวกินน้อยๆ แม่บ่ฮู้ว่ามันอิ่มหรือเปล่า บางโตกะน่าจะกินปลาซิวจนอิ่มแล้ว เลยบ่มา แล้วก็เสาโตที่เฮาปล่อยหายหมดเลย
หายบ่
หายหมดเลย
<coughs> เฮ้ย มันค่ำมันสิลงมา <coughs> บ่มาเลยนะ
มาเลยไปตอนเช้าทุกมื้อเลย บ่เห็นทุกมื้อเลย อันโตเสียงโตแล่นหายไป
เท่าไหร่ ตะกระป๋อมในเถียง
แม่น แล่นหายไปไสของมัน เลยหายเลย บ่เห็นอีกเลย
โอ้ย มื้ออื่นมาสูบน้ำใส่
ซานี่ตกปลานิลเป็นตาได้หลายกว่าเว้ย
เอ้ย เอางามอยู่
ตกซานี่เป็นตาได้หลายกว่าเว้ย
ได้หลายวะ
แถมมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไป กลับบ้านพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง หาอยู่หากินกัน ได้
ถ้าตกปลาดุกไหม
ตกปลาดุกมันก็ เดี๋ยวต้องเอาเบ็ดมาใหม่ ให้เป็นเผือกเลย ปลาค่อมันบ่กินแล้วเบ็ด <coughs>
<coughs>
ครับผม เอ้ย ขันคอได้ไปดอกเอ้ย
ปลานิลมันยังติดง่าย แป๊บเดียวติด
แป๊บเดียวแล้ว
แต่ว่ามันต้องมีอะตัวอันนี้นะเว้ย ปลานิล เพราะปลานิลมันบ่ได้ดึงแฮงเนาะ บางคนมันแบบติดกัน
ดีเลยนะ เออ พอมาสูบน้ำใส่อยู่ สูบมันบกครับพี่น้อง โอ้ย เขาเขียวปีแล้วเนาะ เขางามเลยเนาะ เนาะ
งาม